สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมนายรีวิวหนูทดลอง Lazada นะครับผมรีวิวสินค้าจาก Lazada นะครับผมรีวิวจริงๆ ก็ มันเรื่อยเปื่อยครับมีสินค้าอะไรสั่งมาก็ลองรีวิวดูตอนนี้ก็พอดีไปเจอนะครับผมใน Lazada นะครับผม ไอ้นี่มันไม่พิมพ์บอกมาว่าราคาเท่าไหร่ จำไม่ได้เหมือนกันแต่ดูเหมือนจะไม่แพงมาก ตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิด รู้สึกจำไม่ได้ แต่แกะดูเลยแล้วกัน ตัวนี้เหมือนไฟเพิ่มแสงอ๋อโอเคมีราคามาให้ ไหนล่ะครับราคา มีจะไปส่งของรายละเอียดสินค้า โอเคครับ ราคาไม่รู้หายไปไหน ก็ได้มาเป็นอย่างนี้นะครับเป็นตัวนี้คือ ไฟสำหรับ ให้แสงเพิ่มแสงนะครับเวลาเรา ถ่าย คลิปวิดีโอหรือว่า ถ่ายภาพนะครับผม ก็เพิ่มเข้ากับกล้องหรือว่าโทรศัพท์มือถืออะไรประมาณนั้น โอ้ ที่ท่านใส่มาเหมือนไม่ต้องการให้แกะ นะครับเราก็ดึงออกมามีอะไรบ้างนะครับจะได้ประมาณนี้ แกะตรงไหนแกะตรงนี้ โอเค ที่ให้มานะครับก็จะมีสายชาร์จซึ่งเป็นแบบ รู้สึกจะเป็น Type C นะครับ ทันสมัยหน่อยนึง ชาร์จเร็ว อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขามีชาร์จไฟมาหรือยังนะครับเดี๋ยวเราต้องลองเปิดดู ดูเหมือนจะไม่ได้ชาร์จไฟมาให้ โอเคครับ ไม่ได้ชาร์จมาให้ แล้วถ้าสมมติว่า ผมต่อกับสายชาร์จ Type C ที่ผมมีอยู่ เราเปิดชาร์จไปด้วยเปิดไปด้วยได้หรือเปล่า ไม่ได้ เนี่ยครับผมถ้าเสียบเข้าไปมันก็จะเริ่มชาร์จ แสดงว่าเขาไม่ได้มีไฟมาให้เลยนะครับผม เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวชาร์จเสร็จเรามาดูกันว่า ไอ้ตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างนะ โอเคครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง ครับก็มาว่ากันต่อหลังจากเอาไปชาร์จแบตมาเรียบร้อยแล้วก็ มาดูกันว่ามันทำงานกันยังไงนะครับก็มีปุ่มสวิตช์อยู่ตรงนี้ กด โอ้โหสว่างเชียว นะ จริงๆถ้าเนี่ยนะเห็นนะครับเวลาให้แสง ภาพก็จะดูดีขึ้นนิดนึงนะครับ ไอ้ตัวนี้ ราคามัน ถ้าจำไม่ผิดราคามัน400กว่า ไอ้ตรงนี้ก็สามารถปรับโหมดได้ เป็นไฟเปลี่ยนโทน จะเป็นวอร์มหรือไว้นะครับผมได้ นะครับผมก็เลือกเป็นไว้ ไอ้ตรงนี้ก็ปรับเหมือนปรับความสว่าง กี่มากน้อย เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้งานถ่ายคลิปถ่ายวิดีโออะไรต่างๆเนี่ย เราต้องการเพิ่มแสงนะครับ แสงมากหน่อยก็จะสว่างมากขึ้น มากไปก็ลดลง โอเคนะครับสมมติว่าไปติด สมมติว่าติดเหนือ แถวๆนี้ เราก็จะได้ความสว่างมากขึ้น แต่จริงๆมันต้องมีตัวต่อพอดีผมไม่มีนะ ก็เดี๋ยวรีวิวเลยง่ายๆสั้นๆแล้วกันเดี๋ยวเอาลดไฟลง ลดอย่างเงี้ยลดลงลดลง ปิดไปก่อน ครับผมไอ้ตัวนี้นะ ผมว่าเนี่ยตัว วัสดุ ทุกอย่างโอเคแต่ตรงนี้เป็นพลาสติกจริงๆถ้าเป็นไปได้อยากให้เป็นโลหะ เป็นโลหะมันก็จะแข็งหน่อย นะ ตรงนี้ก็สามารถนำไปล็อกเข้ากับตัว ถ้ายังเป็นไอตัว ฐานที่มันใช้ถ่าย ออกงานนะครับผม หรือติดกับกล้องหรืออะไรก็ว่ากันไป นะ ตรงนี้ก็ปรับองศาได้เราต้องการแสง มุมไหนนะ ไม่ได้เปิดอะไรไปโดนเฉย ต้องการแสงมุมไหนเราก็สามารถปรับได้นะ แล้วก็ คือประโยชน์การใช้งานผมว่าลงตัวนะ วัสดุก็ทั่วๆไปแล้วครับผมก็ถือว่าโอเค คงไม่ อาจจะแพงกว่านี้ถ้าเป็นโลหะไม่รู้จะมีหรือเปล่าแต่นี่มันเป็นพลาสติกแต่เนี่ยนะแต่ความคงทนก็อยู่ในระดับหนึ่ง นะครับผม ใช้งานได้ ก็ ไอ้ตัวนี้นะครับ ราคาประมาณ400กว่าเท่าไหร่จำไม่ก็ได้440กว่ามั้ง ผมถือว่าโอเคเลยนะ โอเคเลย ให้ ค่าความสว่าง เหมาะนะครับผม เท่าไหร่เนี่ย 6,500K ตรงนี้แล้ว ตัวนี้ก็คือ ใครสนใจนะครับผมถ่ายคลิปถ่ายอะไรเนี่ย ได้สั่งมาจาก Lazada ได้ตัวนี้ก็แบบ400 กว่าบาท ช่วยเราช่วยงานเราถ่ายคลิปถ่ายแล้วนี่ก็จะดู นะครับดีขึ้นนะครับ พอแสงดีขึ้นเนี่ยภาพก็จะออกมาดูดีขึ้น ไม่มืดเกินไป จริงๆตัวนี้ก็ไม่อยากรีวิวอะไรมากนะครับผมเพราะมันภาพมันเห็นชัดอยู่แล้ว บอกแค่ว่ามันโอเคลงตัวคุ้มค่า ใครสนใจก็ลองซื้อหามาดูนะครับผมแต่ว่า ร้านไหนไม่บอกนะครับผมไม่ได้มาโฆษณาแค่มาบอกให้รู้ว่ามีของแบบนี้ขายในจักรวาลแค่นั้นเอง ยังไงก็ ขอบคุณมากครับที่สละเวลาดูรีวิวนี้เดี๋ยวรีวิวหน้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันใหม่ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ